เรื่องอะไรนะเรื่องฉีดวัคซีนมาแล้วอยากให้เตือนอยากให้พูดเรื่องนี้อีกทีครับ
อยากอยากให้ทุกคนที่ที่คิดจะฉีดอ่ะให้คิดดีๆแล้วต้องดูแลเราดูแลตัวเองเราดีๆก็ ไลน์ของ ผู้ใหญ่เนี่ย มันมันมันน่าจะเป็นข้อคิดให้หลายๆคนเขาคิดนะแต่อย่างที่กรุงเทพแถวกรุงเทพเขาเขาฉีดฉีดกันอ่ะ หนึ่ง เขาทำงานเขาทำงานอยู่ที่ไหน ใช่ไหมเขาทำงานอยู่ออฟฟิศบริษัทไหม อยู่โรงงานอ่ะ พวกเนี้ยเขาไม่ได้ทำงานหนักกันหรอก แต่แถวบ้านนอกอ่ะ อย่างต่างจังหวัดแถวรอบนอกอ่ะ เขาทำงานหนักกันอยู่แล้ว เขาต้องตากแดดใช่ไหม ต้องทำงานรับจ้าง รายวันเงี้ย มันมันจะเป็นไปไม่ได้อะถ้าจะให้เขาหยุดตั้งสิบกว่าวันอะ แล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อกับข้าวกับปลา จ่ายค่านู่นค่านี่ค่าน้ำค่าไฟ ค่าครองชีพอะไรเขาก็มีเหมือนกันเหมือนกับกรุงเทพนั่นแหละ อ่า
แล้วมาตรการที่ ออกมาเตือนคือหลังจากฉีดต้องทำอะไรบ้าง
ใช่หลังหลังจากฉีดอ่ะคุณต้องแนะนำให้เขาว่าคุณดูแลยังไง
พักอะไรมั่ง
เอ่อพักผ่อนพักผ่อน มากน้อยแค่ไหน การดื่มน้ำการทานข้าว เอ่อพวก กาแฟกาแฟอะไรเงี้ย คุณต้องให้เขา หยุดทานไหม ต้องทานของอะไรที่บำรุงร่างกายให้เราแข็งแรงมั่ง น่าจะแนะนำน่าจะแนะนำเขาด้วย ฉีดละ ครูกลัวเราก็ รักชีวิตตัวเราเนาะคนอื่นเราเห็นครอบครัวคนอื่นเขาสูญเสียอะไรเงี้ยเรามันก็เสียใจ นะที่เขาสูญเสียครอบครัวไปอะไรเงี้ยคนในครอบครัว ไม่ไม่อยากไม่อยากให้ฉีดอะ คือว่าเรา มันอย่างว่าเนาะรัฐบาลเขาก็อยากให้ประเทศไทยเศรษฐกิจดีมีการท่องเที่ยวธุรกิจอะไรแต่ส่วนมากจะถามว่าธุรกิจน่ะมันก็เป็นของพวกเอกชนเนาะ เออ
เราชาวบ้านเนาะ
เอาเราชาวบ้านเราก็ไม่ได้มีส่วนอะไรมากมายเท่าไหร่ อันนี้ขอพูดตรงๆนะ ไม่ค่อยมี
แต่รักษาโควิดนี่ยังรักษาง่ายได้อยู่เลย
ก็อย่างที่เขาเป็นน่ะ เขารักษาเขาก็ยังหายบางคนเขาก็หายแต่ว่าอาการหนักๆเขาก็ไม่หายอ่ะ ก็คือตายไปเลย แต่
ฉีดวัคซีนนี่ตายมีนะ
ถ้า คนดีๆอ่ะไปทำงานของเขาไปได้ ถ้าให้ไปฉีดฉีดแล้วเป็นอย่างเงี้ยตายอ่ะ ไม่ฉีดดีกว่า
อ่ะโอเค
ไม่ขอฉีดดีกว่าเนี่ยลูก